Pamukkale ว้าว Pamukkale นะคะ Pamukkale นะคะ อันนี้กำลังเดินค่ะ เดินไป Pamukkale นะคะ เดินอีกแล้วค่ะ เดินแล้วก็เดินค่ะ 3,000 กิโลเมตรค่ะ สู้ๆค่ะ ถึงแล้วนะคะ Pamukkale มาถึงแล้ว Pamukkale ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ
อ๋อมุมนี้น่าจะเป็นมุมที่เขาถ่ายรูปไอ้นี่แหละคือมุมนี้แหละ ที่เป็นชั้นๆอ่ะ
ไม่ใส่น้ำเอาเองเหรอเนี่ย
โอ้น้ำแห้งแบบนี้
คนลงไปเป็นแอ่งๆนี่นะคะ Pamukkale ค่ะ Pamukkale นะ Pamukkale
มา
Pamukkale นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ดูคนมหาศาลค่ะ คน Pamukkale นะคะ ดูคนค่ะ คนเยอะไหมคะ คนเยอะสุดๆค่ะ คน บ่อน้ำค่ะ ในที่สุดก็ได้มา ลมเย็นมาก ลมเย็นมากค่ะ ชนะคาเร่ลมเย็นมากค่ะ อันนี้ที่นะคะ นะคะลมเย็นมากค่ะ สุดสุด สุดสุดเลยค่ะ วิวนี้นะคะ ซูมค่ะใกล้แค่ไหนคะ บอลลูนค่ะ บอลลูนขึ้นแต่เช้าหนึ่งลูก แล้วก็อันนั้นสองลูกค่ะ บอลลูน บอลลูนนะคะ ได้เห็นบอลลูนเลยค่ะ บอลลูน บอลลูนนะคะ บอลลูนนะคะบอลลูนนะคะ บอลลูนหนึ่ง
นู่นให้มันลอยแล้วก็ถ่ายนะโหสวยว่ะ
หนึ่งสองสาม
อย่าให้ติดรถดิ
ไม่ติดไม่ได้
ให้มันลอยมานี่ก่อนดิ
เนี่ย เขาจุ้ง ใหญ่มาก สูงพลังสูง
รวมๆกันได้เยอะกว่าครับทุกวันนี้คือได้ทิปหลักหัวละแบบ100 200
ข้าวเที่ยงนะคะ ดูนะคะ ข้าวเที่ยงค่ะ จานใหญ่ค่ะ
กินหมดแล้วนะ
พูดว่าซาวก็ได้ครับซาว
ซาว
เราต้องใช้มีด
อาหารเย็นวันนี้นะคะ ไก่งวงนะคะ เหนียวไม่เหนียวคอยดูค่ะ
โรงแรมบ้านเราทำบุฟเฟ่ต์
รอสักครู่นะคะ